إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ใน คำสอนของศาสนาอิสลามนั้น แน่นอนว่า เรียกร้องเชิญชวน ไปสู่ แกนหลักอันสำคัญเป็นอันดับแรก นั่นก็คือการรู้จักพระเจ้าที่เรียกว่ามะริฟะตุลลอฮ์ ถือว่าเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งแรก ที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในฐานะที่ท่าน เป็นนบีเป็นรอซูลผู้เผยแพร่ สิ่งแรกที่ท่านเรียกร้องแล้วก็บรรดานบีทั้งหมดทุกยุคทุกสมัยก็คือ รู้จักอัลลอฮ์ก่อนรู้จักพระเจ้าก่อนแล้วก็นำไปสู่คำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าปฏิเสธไม่มีพระเจ้าอื่นอีกแล้ว นอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ดังนั้นการรู้จักพระเจ้าจึงเป็นพื้นฐานแรก จากนั้นเมื่อรู้จักแล้วเนี่ย ก็ต้องมี การแสดงออก นะว่าคำว่ารู้จักตามที่อิสลามกำหนดนั้นนะ ไม่ใช่ รู้เฉยๆ แต่ต้องมีการ ศรัทธาด้วยการตออัตเชื่อฟังปฏิบัติตาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง มีคำสั่งอยู่เสมอเวลาเราอ่านในคัมภีร์อัลกุรอานว่าอัตีอุลลอฮ์ ก็คือเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ กำหนดเป็นบัญชาเป็นบัญญัติเอาไว้ คนที่ เชื่อฟังที่เรียกว่าตออัตปฏิบัติได้ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีการตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ตักวาคืออะไรก็คืออิมติซาลุลอาวามิร ตักวาคือการตอบสนองในคำสั่งใช้ด้วยการปฏิบัติตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราดูกันง่ายๆนะครับ วัจตินาบุญนาวาฮีและตักวาก็คือออกห่างจาก ข้อห้าม เพราะฉะนั้นในสายตามนุษย์ด้วยกันที่เรามองกันทุกวัน เราก็มองกันสิ่งนี้ ง่ายๆว่า คำสั่งใช้จากพระองค์อัลลอฮ์ ทำไหม คำสั่งห้ามจากพระองค์อัลลอฮ์หยุดไหม ถ้าเราพบว่าคนคนหนึ่งนะสั่งใช้ เรื่องใดก็ตามในศาสนาเขาทำเราก็ประเมินหรือตัดสินด้วยด้วยมนุษย์ด้วยกันว่าเนี่ยเป็นคนที่มีตักวา ประเมินกันด้วยด้วยสายตาของมนุษย์ ที่เราอยู่ร่วมกันในโลกเนี้ย ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งยังทำเรื่องมัสยิดเรื่องฝ่าฝืน เราก็ประเมินกันง่ายๆว่า ไม่มีตักวาเพราะว่าห้ามแล้วก็ไม่ไม่เลิกไม่หยุด เมื่อเป็นอย่างนี้ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาที่เป็นบ่าวกับของพระองค์อัลลอฮ์ ที่ ใช้ก็ไม่ทำ ห้ามก็ไม่หยุด ก็แน่นอนว่าจะไม่ใช่บ่าวที่ดี ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ได้กำหนดเอาไว้ และทุกวันนี้เราก็เห็นคนลักษณะอย่างเนี้ยเยอะ เยอะตรงที่ว่า ก็สั่งให้ละหมาดก็ไม่เห็นละหมาด สั่งให้ถือศีลอดก็ไม่เห็นถือ สั่งให้จ่ายซะกาตก็ยังหลีกเลี่ยง ห้ามกินดอกเบี้ยก็ยังกินห้ามสิ่งมึนเมาก็ยัง ยังยังเอาเข้าตัว ยังกินยังเสพ มันก็เห็นได้ชัดว่านี่คือ ตัดสินได้ว่า ด้วยการตัดสินของมนุษย์ด้วยสายตาของมนุษย์ด้วยกันไม่มีตักวา ไม่มีตักวา ดังนั้นท่านนบีถึงบอกว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราพบว่ามีตักวาอย่างเคร่งครัดแล้ว ในข้อใช้ข้อห้าก็จะนำไปสู่ว่าเนี่ยเขาอาเตอุลลอฮ์เชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลนั่นเองนะครับ ในอายะอัลกุรอาน ซึ่งพระองค์เราได้เท้าความถึงเหตุการณ์แต่ว่าไม่เป็นบทเรียนของเราได้ นั่นก็คือใน อายะอัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า วะอิซกุนนาลิลมะลาอิกะติสญูดูลิอาดะมะฟะซะญะดูอิลลาอิบลีสอะบาวัสตักบะเราะวะกานะมินัลกาฟิรีน นั่นก็คือพระองค์มีบัญญัติในอัลกุรอานบอกว่าลองนึกถึงดูเมื่อครั้งหนึ่งที่ เราก็คืออัลลอฮ์ได้กล่าวกับบรรดามาลาอิกะฮ์ว่าให้สุญูดกับอาดัม นั่นก็คือเรื่องราวที่พระองค์สร้างอาดัมซึ่งเป็นมนุษย์ขึ้นมา หลังจากนั้นก็สั่งให้ มัคลุกอื่นๆคือพวกที่เป็นมาลาอิกะฮ์พวกอะไรต่างๆเนี่ยให้สุญูดกับอาดัม ฟัสจดู ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นมัคลุกก็สุญูด สุญูดเพราะอะไรเพราะเชื่อในคำสั่งของอัลลอฮ์ เชื่อในคำสั่งอัลลอฮ์จึงสุญูดต่ออาดัม อิลลาอิบลิสเว้นแต่อิบลิสเท่านั้น ไม่ยอมสุญูด วะกานะมินัน วะกานะมินันกาฟิรีนและพอผลจากการที่ไม่สุญูดต่ออาดัมเนี่ยก็ทำให้ เป็นหนึ่งจากบรรดาคนที่ปฏิเสธ คำว่าปฏิเสธกาฟิรีนคำนี้ ไม่ใช่ปฏิเสธอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ไม่ได้ปฏิเสธอัลลอฮ์พระเจ้า แต่ปฏิเสธไม่ทำตามที่อัลลอฮ์สั่ง ซึ่งการสั่งของพระอัลลอฮ์ที่มีบัญชาลงมาเนี่ยพระองค์เป็นพระเจ้า มีสิทธิเหนือที่จะ มีบัญชามีคำสั่งอะไรก็ได้ เราเป็นบ่าวมีมีอย่างเดียวก็คือปฏิบัติตาม ดังนั้นพระองค์สั่งอะไรก็ได้ ก็จึงสั่งว่าสุญูดกับอาดัม ซึ่งมันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่พระองค์สั่งอะไรก็ได้ ผู้ที่ทำตามคือผู้ที่มีตักวา ทั้งหลายทั้งปวงมักลุกก็สุญูดยกเว้นอิบลิส จึงกลายเป็นผู้ที่ กาฟิรีนปฏิเสธเราอาจจะเคยได้ยินคำว่ากาเฟรที่เราพูดกันก็คือปฏิเสธไม่เอาอิสลามปฏิเสธพระเจ้านี่ถามว่าอิบลิสรู้ไหมว่าเราเป็นพระเจ้ารู้ ยอมรับไหมว่าเป็นพระเจ้ายอมรับแล้วปฏิเสธอะไรปฏิเสธคำสั่ง ไม่ยอมทำตามนั่นเอง ลักษณะอย่างนี้ของอิบลิสการกระทำอย่างนี้ของอิบลิสพอเรามาดูคนยุคนี้ มีไหมที่เหมือน มี ก็เป็น เป็นมุสลิมไหมเป็นแต่ยังเป็นอยู่ทุกวัน รู้จักอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ารู้จักนบีมูฮัมมัดรู้จัก และสิ่งที่เขาปฏิเสธคืออะไร ก็คือปฏิเสธไม่ทำตามคำสอน ไม่ทำตามคำสั่งนั่นเอง ตรงนี้จึงเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ เหมือนกับที่มันเกิดขึ้นกับอิบลิสมาแล้ว เพียงแต่ตัวคำสั่งเนี่ยต่างกันอัลลอฮ์สั่งให้สุญูด อิบลิสไม่สุญูดแต่อัลลอฮ์สั่งเราซึ่งเป็นอุมมะห์ประชาชาติท่านนบีสั่งให้ละหมาด สั่งให้ถือศีลอด สั่งให้ ทำความดีกับบุคคลต่างๆก็มีคำสั่งต่างอะไรมากมายมาเราถามว่า เราไม่ได้ทำเราต่างอะไรกับอิบลิสหรอครับนะครับ นั้นเราไม่ใช่เป็นคนปฏิเสธศาสนาว่าไม่เอาอิสลาม เราไม่ใช่คนปฏิเสธว่าไม่รู้จักอัลลอฮ์ เรารู้แต่สิ่งที่เราปฏิเสธก็เหมือนกับที่อิบลิสปฏิเสธนั่นเองก็คือ ปฏิเสธคำสั่งไม่ยอมทำตาม ต่อมาพระองค์ได้กล่าวอีกว่าวะกุลนายาอาดามุสกุลอันตะวะซาวจุกันจันนะ เราก็ได้มีบัญชาสั่งกับนบีอาดัมหลังจากที่ได้สร้างมาแล้วว่าท่านกับภรรยาของท่านก็คือฮาวะ นะฟินญันนะ มีที่อยู่ก็คือสวนสวรรค์ให้อยู่ในสวรรค์นะวะกุลามินฮารอกดันไฮซุชิตุมา อยู่ในสวรรค์นั้นจะ กินจะดื่มอะไรยังไงก็ตามสบาย วะลาตักรบาฮาซิฮิชะญะรอตะ ฟะตะกูนามินัดดอลิมินแต่ว่ามีมีคำสั่งอยู่ข้อหนึ่งหรือมีกฎกติกาในการอยู่ในสวรรค์อยู่ข้อหนึ่งว่ามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ไม่ต้องไปเข้าใกล้ไม่ต้องไปยุ่งนะ ถ้านะ ถ้าเรามองอาจจะมองว่าก็พระองค์อัลเลาะห์จะสั่งอะไรก็ได้ จะสั่งเรื่องยากหรือจะสั่งเรื่องง่ายก็ได้แต่เราก็คือทำตาม ดังนั้นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์สั่งกับนบีอาดัมก็คือว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ต้องไปยุ่ง แล้วก็อยู่ไปในสวรรค์น่ะส่วนอื่นๆอะไรก็ได้ แต่ว่ามีต้นไม้ต้น เพราะถ้าไปยุ่งกับต้นไม้ต้นนี้ ทั้งสองคนจะเป็นแบบดอลิมินเป็นคนที่ทำผิด ผิดกฎผิดคำสั่งนะครับฟะอะดัลละฮุมัชชัยฏอนุอันฮา ฟะอัครญะฮุมามิมมากานะปรากฏว่าชัยฏอน หลอกล่อจนกระทั่งท่านนบีอาดัม หลวมตัวไปทำผิดด้วยการไป ที่ต้นไม้นี้แล้วก็ เอาผลนะมากิน เราอาจจะมองว่าแหมกินนิดเดียว ไม่น่าจะผิดอะไร ความผิดไม่ใช่อยู่ว่าจะกินหรือว่าไปยุ่งกับต้นไม้ที่เราฮะแต่ว่าผิดในประเด็นที่ว่าเมื่อสั่งแล้วไม่ทำตาม เพราะฉะนั้นคำสั่งอาจจะเป็นอะไรก็ได้เพื่อพระองค์เราจะวัดบ่าวของพระองค์ว่าจะทำตามหรือเปล่านั่นเองและเมื่อ หลอกล่อชัยฏอน หลอกล่อก็จึงทำให้พลาดพลั้งไป พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงบอกฟะอัครญะฮุมามิมมากานะฟีก็จึงให้ท่านนบีอาดัมแล้วก็นางฮาวะผู้เป็นภรรยานั้นออกจากสวนสวรรค์เป็นเป็นบทลงโทษไปนะครับ กุลนะบิตูมินฮาบะดุกุมลิบาดินอาดูนะก็ให้ลงมาอยู่ที่ โลกดุนยานี้ แล้วก็จะอยู่ในสภาพที่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการบาดหมาง มีการ มองกันเป็นศัตรูกันไปนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นกับกับ กับมนุษย์ที่อยู่นี่แหละนะมันมีอยู่ก็ไม่สมัครสมานไม่สามัคคีกันเท่าไหร่เนาะ วะละกุมฟิลอัรฎิมุสตะกัรรุนวะมะตาอุนอิลาฮีน และพวกมนุษย์ทั้งหลายที่มาจากอาดัมเนี่ยก็จะได้อยู่บนพื้นแผ่นดินเนี้ย นะแล้วก็ได้รับ ความสุขเพลิดเพลินไปจนถึงวันกิยามะฮ์ซึ่งถือว่าไม่ได้ไกลไม่ได้นาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเคยเปรียบเวลาสอนซอฮาบะห์ให้เห็นถึงว่าความสุขของโลกดุนยาที่คนเขา ไขว่คว้าอยากได้ ความจริงแล้วเนี่ยมันน้อยนิด นะโดยท่านนบีเปรียบให้เห็นบอกว่าลองเอานิ้วจุ่มไปที่น้ำทะเล แล้วก็ดึงมือกลับขึ้นมาเนี่ยแล้วท่านนบีก็บอกว่าน้ำที่ติดปลายนิ้วของเจ้ามาเนี่ย นั่นน่ะคือความสุขในดุนยาที่จะได้รับที่ทุกคน ใฝ่หาอยากได้ ส่วนน้ำที่ยังเหลือในทะเลในมหาสมุทรอีกมากมายอ่ะนั่นคือความสุขที่จะได้รับในโลกหน้าอาคิเราะห์ถ้าเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า คนที่ลุ่มหลงกับเรื่องดุนยาเนี่ย ก็ได้รับความสุขแต่ว่ามันเพียงน้อยนิดเท่านั้น แต่สำหรับมนุษย์อาจจะมองว่าโอ้โหได้รับความสุขได้รับความสบายแค่นี้เพลิดเพลินอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันมากเหลือแล้วไขว่คว้ากันเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนกับเราทำให้เห็นว่าเวลาฝ่าฝืนเราก็ลงโทษเพราะฉะนั้นนี่คืออากีดะห์ของเรา นี่คือหลักยึดมั่นของเราว่าอาตีอุลลอฮ์ ว่าอาตีอุรอซูลเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลที่อัลลอฮ์ให้มาเผยแพร่ มาสอนมาบอกมากล่าวนะ คำสั่งของพระอัลลอฮ์สั่งอะไรก็ได้ ประเด็นจะอยู่ที่ว่าทำตามหรือไม่ถ้าทำตามคือตออัตเชื่อฟังมีตักวาถ้าไม่ทำตามก็คือไม่ตออัตไม่เชื่อฟังไม่มีตักวานั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าคำสั่งนั้น นะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเพียงแต่ว่าสุญูด ซึ่งไม่ได้ยากแต่ไม่ทำ นะสั่งท่านนบีอาดัมว่าอย่าไปกินอย่าไปยุ่งต้นไม้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ก็พลาดท่าเพราะว่าชัยฏอนยั่วยุหลอกล่อ เราก็เหมือนกัน เราก็เหมือนกันตรงที่ว่า คำสั่งที่มีมาถึงเราเนี่ยถ้ามองไปแล้วมันก็ไม่ใช่ยุ่งยากอะไรมากมายหรอก โดยท่านนบีได้รับประกันว่าอานะบะชะรุมมิสลูกุม ว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนพวกท่านนี่แหละ ก็ท่านนบีทำได้ บรรดาซอฮาบะห์กับคนรุ่นสลัฟอีกสามร้อยปีแรกที่เป็นคนดีเป็นคนซอเลห์ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เหมือนเราๆนี่แหละหลักการคำสอนศาสนาอิสลามนั้นสามารถปฏิบัติได้เพราะเราไม่ได้วางสิ่งที่เป็นภาระหนักเกินแรงเกินกำลังจนกระทั่งเราทำไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ หากเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของนบีอิบรอฮีม เราจะเห็นว่า ได้รับคำสั่งอันหนักหน่วงกว่าเราเยอะ นะนั่นก็คือให้เชือดอิสมาอีลที่เป็นเลือดที่เป็นลูกทำกุรบัน ที่เป็นลูก ดังนั้นคำสั่งว่าให้เชือดลูกชาย เพื่อทำกุรบานเป็นคำสั่งที่หนักมาก หนักมาก และคิดว่า คนทั่วไปน่าจะ ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้นะแต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความศรัทธาของนบีอิบราฮิมเนี่ยจะทำ ก็จะทำถือว่าอัลเลาะห์สั่งแล้วก็จะทำ นะจนกระทั่งชัยฏอนมาหลอกล่อถึงสามครั้ง มาทักท้วงถึงสามครั้งว่า จะเอาจริงๆเหรอจะทำเหรอ แต่ว่าท่านนบีอิบราฮิมมุ่งมั่นว่าเมื่อเป็นคำสั่งของ พระเจ้าของพวกเราก็จะต้องอะไร ต้องทำตามนั้น แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้ปรารถนาให้พ่อฆ่าลูก เพียงแต่จะวัดดูว่า เอาจริงไหม ศรัทธาจริงไหมถ้าสั่งอย่างเนี้ย จะทำไหมแต่พระองค์ก็รู้ว่าเอาแน่ พอท่านนบีอิบราฮิมจะเชื่อจริงๆพระองค์เราก็จึงบอกว่าเปลี่ยนเป็นเชือด แพะเชือดแกะแทนทำกุรบาน ก็รู้ว่าเอาแน่แล้วแหละแต่ว่าเป็นคนน่ะคนจริงเอาจริง นั่นเป็นคำสั่งที่ดูว่าหนักหน่วง นะแล้วก็ถ้าเป็นพวกเราน่าจะทำไม่ได้ แต่พวกเราได้ทดสอบนบีอิบราฮิมแล้วก็ผ่าน จนนบีอิบราฮิมได้รับขนานนามว่าคอลีลุลลอฮ์เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ นะ เมื่อเราย้อนกลับมาดูเรา เราไม่ได้รับคำสั่งอะไรที่มันหนักหนาแบบนั้นเลย นะ เราไม่ได้รับ บัญชานะในสิ่งที่มันเกินแรงเกินกำลังเกินความรู้สึกอะไรของเราที่จะทำแต่เนื่องจากเราไม่มั่นคงในคำว่าอาติอุลลอฮ์ว่าอาติอุลรอซูล นะเราจึงมองเรื่องเล็กเรื่องง่ายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากนะ รักษาการละหมาดห้าเวลาก็ไม่สามารถรักษาได้ครบ ทั้งๆที่ตอนแรกที่อัลลอฮ์ มีบัญญัติเรื่องละหมาดนั้นเราก็ทราบจากประวัติศาสตร์ว่ามันเริ่มห้าสิบเวลาต่อหนึ่งวัน นะทุกคนก็รับรู้ แต่ด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ด้วยความที่ท่านนบีบอกบรรดานบีอื่นๆเนี่ยทักท้วงบอกนบีมุว่า ให้ขึ้นไป ขอลดหย่อนเถอะอุมมะทำไม่ไหวหรอก ก็มีการ ลดหย่อนได้พระองค์เราก็มีเมตตาโดยบอกว่าเหลือวันละห้าเวลาห้าครั้งแต่ภาคผลหรือผลบุญที่จะได้รับนั้น ก็เท่ากับละหมาดถึงห้าสิบเวลานั่นเอง นี่จะเห็นได้ว่า จริงๆแล้ว พระองค์ก็ทดสอบด้วยการให้ให้คำสั่งที่ ดูว่าจะเยอะนะแต่พระองค์ก็เมตตา เมตตากับเรา ดังนั้นเมื่อเรามองถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเห็นถึงความเมตตาของพระองค์แล้วก็เห็นถึงว่าพระองค์สร้างเรามาก็รู้ขีดความสามารถกำลังของมนุษย์ที่พระองค์สร้างมาว่าจะ ทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้ มากน้อยแค่ไหนซึ่งจริงๆแล้วก็คือสามารถทำได้แต่ว่าด้วยความเมตตาของพระองค์ก็มี นะ การละหมาดที่บอกว่าห้าเวลาได้รับภาคผลถึงห้าสิบเวลาเทียบเท่ากัน นะเราละหมาดห้าเวลาในหนึ่งวันที่มียี่สิบสี่ชั่วโมงเราละหมาดแต่ละเวลา ใช้เวลาในการละหมาดไปเนี่ย อาจจะแค่ประมาณสักสิบนาที นะห้าเวลาก็ห้าสิบนาที นะแต่อัลเลาะห์ให้วันเวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเราคิดอย่างที่เราเรียนคณิตศาสตร์ว่า หนึ่งชั่วโมงจากยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราให้อัลเลาะห์ ถือว่ามันน้อย อัลเลาะห์ไม่ได้เอาเวลาเราทั้งหมดไปจนกระทั่งไม่มีเวลาทำมาหากินแต่เราก็ทำมาหากินจนไม่มีเวลาละหมาด เกินไป นะอัลเลาะห์ให้เราถือศีลอดหนึ่งเดือนจากสิบสองเดือนหนึ่งปี ถ้าเรามองอย่างคณิตศาสตร์ที่เราเรียน ก็คือหนึ่งจากสิบสองมันยังไม่ถึงแม้แต่ครึ่ง ถ้าเรามองอย่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้สั่งอะไรที่มันเยอะแยะมากมาย สกาด ร้อยละ สองจุดห้า จากร้อยหนึ่งออก สองจุดห้า ถ้าเรามี แต่ด้วยความเสียดาย ของมนุษย์ด้วยความหวงแหนของมนุษย์ก็ มีคนไม่จ่ายสกาดอีก การไปทำฮัจญ์บอกว่าหนึ่งครั้งเท่านั้นในชีวิต ทั้งชีวิตเนี่ยที่เรามีอยู่ห้าสิบหกสิบปีเนี่ย ถ้าหากมีความพร้อมมีความสามารถ มีกำลังกายกำลังทรัพย์ที่จะไปได้ก็หนึ่งครั้งเท่านั้นในชีวิต ก็ยังมีคนบ่ายเบี่ยง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอันเนี้ย มันอยู่ในรุกลรุกลหลักทั้งห้าประการแล้วก็ถือว่า เป็นพื้นฐานแต่ว่าเรื่องเรื่องหลักที่ขาดไม่ได้เนี่ยเราก็ยังเห็นพี่น้องเราจำนวนมากที่ยังขาด และทีนี้เรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องรองล่ะก็คงจะ ไม่เน้นไม่ให้ความสำคัญกันไป ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือเน้นเรื่องรองไม่เน้นเรื่องหลักนั่นก็คือเน้นทำบุญ เน้นบริจาคเน้น ทำอะไรต่างๆแต่ว่า หลักที่จะเป็นเสาหลักคือละหมาดไม่มี ท่านนบีเคยบอกบอกว่าอัสศอลาตุอิมาดุดดีนนะ ละหมาดยังเป็นเสา พอท่านนบีพูดเราเป็นเสาเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารหรือบ้านมันต้องมีเสาไว้ค้ำ นี่ถ้าเกิดไม่มีเสา คือศาสนาเรา ความเป็นมุสลิมของเรา ก็ไม่มีละหมาด แต่เราบอกว่าเราทำบุญเราทำดีเราอย่างนั้นเราอย่างนี้มันเป็นส่วนประกอบที่จะมาตกแต่งให้สวยงามแต่ว่าไม่มีหลัก นะครับก็จะทำให้ รู้สึกว่าแล้วความดีเหล่านี้จะเอาไปไปเอาไว้ตรงไหนในเมื่อตัวเสาหลักมันไม่มีนั่นนั่นเองนะครับเพราะนั้นถ้าหากเรามีหลักเรามีบ้าน มีอาคาร และนี้ส่วนที่จะประดับจะตกแต่งให้สวยงามขึ้นมาทีหลังเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ประกอบเสริมขึ้นมาเราก็จึงต้องรู้ว่าอะไรเป็นหลักและอะไรเป็นรองเรียกว่าเอาเรื่องหลักมาก่อนดังนั้นในหลักอะกีดะห์ของเราที่เป็นพื้นฐานยึดมั่นก็คืออะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลเชื่อมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้รอซูลใช้เนี่ยจึงเป็นหลักพื้นฐานและเป็นอะกีดะห์พื้นฐานที่เราทุกคนต้องกวดขันแล้วก็เอาจริงเอาจังให้สามารถดำรงอยู่ได้ท่ามกลางที่จะมีคำสั่งคำสอนอะไรมาก็ตามเราก็คืออะตีอุลลอฮ์เชื่อจะปฏิบัติตามนะครับนะแล้วก็แน่นอนว่าอิบลิสหรือว่าชัยฏอน ปฏิเสธไปแล้วเนี่ยก็ไม่ปล่อยเราไว้นะเริ่มหลอกล่อตั้งแต่บรรพบุรุษเราคือนบีอาดัมจนมาถึงยุคของเราก็ไม่ใช่ว่ามันจะหยุดมันก็จะยังคงหลอกล่อเพื่อให้เรานั้นนะ ไปหาจุดเดียวจุดเดียวที่ว่านั้นก็คือไม่ต่อไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะมองว่าบางทีการหลอกล่อชัยฏอนไม่ได้ให้เราไปทำเรื่องผิดใหญ่โตร้ายแรงอะไรแต่อาจจะได้นิดเดียวว่าก็เป็นบ่าวที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วนั่นเองเท่านั้นก็ถือว่าชัยฏอนนั้นประสบความสำเร็จแล้วที่ทำให้บ่าวคนหนึ่งไม่ทำตามที่อัลลอฮ์สั่งแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคำสั่งอะไรก็ตามแต่นั่นคือความสำเร็จของชัยฏอนนั่นเองนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม